เยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพระพรสถิตอยู่ด้วยกับการศึกษาบทเรียน ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้สอนสร้างเพื่อเราทั้งหลายผ่านถ้อยคำของพระเจ้า เหนือผู้ทาสของพระเจ้าในการแบ่งปันที่จะทรงโปรดนำทิศนำทางในการแบ่งปันพระวจนะซึ่งเป็นหลักการของพระองค์ เพื่อจะทั้งพี่น้องในห้องไลน์นี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็พี่น้องที่ได้ยินได้ฟังจะรับการแตะต้องสัมผัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าก็จะสามารถที่จะตอบสนองในลักษณะชีวิตในเรื่องของการ รู้จักบังคับตนเอง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเหลือให้เป็นผลของพระวิญญาณที่จะ เกิดผลผ่านลักษณะชีวิตของพระเยซูที่สำแดงและก็ทำพระราชกิจอยู่ภายในพวกเราฐานฝากไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับ วันนี้จะมาศึกษาต่อนะครับในบทเรียนเรื่องการสำแดงผลของพระวิญญาณนะครับ การรู้จักบังคับตนนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า temperance นะครับ ในภาษากรีกจะใช้คำว่า enkrateia นะครับ ตัว e ตัว n g นะครับ ที่เป็นเขาเขียนแกะมาจากสำเนียงของกรีกอีกทีหนึ่งนะครับ e n g K R A T E I A นะครับ enkrateia นะครับ ซึ่งหมายถึงการควบคุมตนเองนะครับ แล้วก็การอดกลั้นนะครับ การ มี ความ มีกำลังอำนาจความปรารถนา ชั่วทุกอย่างนะครับ แล้วก็เหนือการใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็เหนือเหนือการใช้อารมณ์แบบที่อยู่ภายใต้กิเลสตัณหาเนื้อหนัง ก็คือสามารถ มี self control นะครับในภาษาอังกฤษใช่ไหม มีความอดกลั้นได้ในเรื่องตัณหาเนื้อหนัง การมีความพอประมาณนะครับในการกินการดื่มการนอน การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ หมายถึงว่าเราไม่ตกอยู่ภายใต้การเป็นทาสของเนื้อหนัง ที่จริงเราก็ต้องกินต้องนอนต้องเดินต้องมีความต้องการปรารถนาทุกอย่างอยู่ภายใต้ ความปกติของมนุษย์นะครับ แต่ถ้าเกินขอบเขตในเรื่องของเนื้อหนังที่เป็นความบาป นั่นก็เป็นสิ่งที่บางทีเราก็ไม่ควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกท่าทีภายในนั่นก็คือการไม่ได้รู้จักบังคับตนนะครับ ความหมายของคำว่าบังคับตนก็คือความสามารถในการปฏิเสธ ความต้องการของตนเองที่ หรือการควบคุมความต้องการของตนเองได้นะครับ ให้ไปในทิศทางที่ ถูกต้องในความชอบธรรมในความรักความบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ในกิจการบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับข้อยี่สิบห้าขณะเมื่อเปาโลอ้างถึงความยุติธรรมนะครับ ความ อดกลั้นใจทางกาม และการพิพากษาซึ่งจะมาเบื้องหน้านั้นเฟลิกซ์ นะครับก็สะดุ้งตกใจกลัวจึงพูดว่าคราวนี้จงไปก่อนเถอะ เมื่อมีโอกาสเราจะเรียกท่านมาอีกในข้อความประโยคหนึ่งที่เปาโลพูดก็คือความอดกลั้นใจทางกามก็คือความปรารถนาในเรื่องเพศที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรต่างๆที่เปาโลได้ดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าเห็นไหมครับนี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจารย์เปาโลเองก็ตั้งใจที่จะ จริงๆอาจารย์เปาโลไม่แต่งงานใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลเป็นโสดแล้วก็อาจารย์เปาโลก็ตั้งใจที่จะ เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าว่างั้นเถอะนะคือเพราะรู้ว่าตัวเอง จะไม่ไม่อยากไปเสียเวลากับการมีครอบครัวอะไรมากก็คือตั้งใจเสียสละนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตในการออกไปประกาศข่าวประเสริฐตั้งคริสตจักรของพระเจ้านะครับนั่นคือภาพในมุมของเปาโลนะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่เก้าบอกว่าแต่ถ้าเขายั้งใจไม่อยู่ก็จงแต่งงานเสียเถิดนะครับ เพราะว่าแต่งงาน เสียก็ดีกว่ามีใจเร่าร้อนด้วยกามราคะพระเจ้าก็ ในในอีกด้านหนึ่งอาจารย์เปาโลก็แนะนำบอกว่า ถ้าเขาเองยั้งใจไม่อยู่ในเรื่องของ ความปรารถนาในเรื่องเพศก็ควรจะแต่งงานแล้วก็มีครอบมีครัวที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตในครอบครัวอย่างอย่างถวายเกียรติพระเจ้าไปนะครับสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สาม นะบอกว่ามนุษย์ก็จะไร้มนุษยธรรมนะครับไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจนะครับดุร้ายเกลียดชังความดีก็นี่ก็เป็นภาพสังคมอีกด้านหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่เนืองๆว่ามนุษย์ คนปัจจุบันนี้ก็ยับยั้งอารมณ์ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหมครับบางทีก็โกรธเกรี้ยวจนกระทั่งชักปืนมาฆ่ากันได้หรือเฉียว รถกันหน้าหน้าปาดหน้ารถกันนิดเดียวใช่ไหมครับก็ไม่สามารถให้อภัยกันได้บางทีก็กลายเป็นการขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับ นะฮะต่อมาการบังคับตนนี่มาจากอิทธิพลของ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่ครอบครอง นะครับเหนือจิตวิญญาณของเรานะครับทำให้เราสามารถควบคุมความปรารถนาในด้าน การยับยั้งอารมณ์ความปรารถนาควบคุมตัวเองโดยเฉพาะ ความ โน้มเอียงในความชั่วร้ายนะครับหรืออารมณ์ต่างๆนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่เราเองจะสามารถควบคุมอารมณ์ความคิดท่าทีภายในอย่างถูกต้องภายใต้พระวิญญาณภายใต้ความรักของพระเจ้าได้นะครับเราก็สามารถชนะ เหนือกิเลสเหนือตัณหาต่างๆนะครับที่ อันก็คือเป็นมนุษย์ตัวเก่านั่นเองนะครับการล่วงประเวณีการผิด ผัวผิดเมียสามีภรรยาพวกนี้หรือการขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับอารมณ์ความรู้สึกบางทีก็เกิดการเข่นฆ่ากันทำร้ายกันได้นะครับนั่นคือหรืออารมณ์ของเราความโกรธความฉุนเฉียวพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองจะต้อง ตอบสนองต่อผลของพระวิญญาณนะครับซึ่งพระวิญญาณก็คือพระเยซูคริสต์จะกระทำพระราชกิจภายในเราเองก็ต้องตาย ฝึกตายต่อเนื้อหนังตายต่อบาปทุกวันนะครับแล้วก็ให้พระวิญญาณเป็นผู้ทำงานในเราทำแทนเราแล้วก็ทำเหนือเรานะครับบางเรื่องเราสามารถฝึกตัวเองได้แต่บางเรื่องเราไม่ชนะเราต้องให้พระวิญญาณเข้ามาครอบครองชีวิตเรามากๆเราก็จะเห็นการปลดปล่อยแล้วก็จดจ่ออยู่กับงานฝ่ายวิญญาณนะครับเราเองก็จะสามารถทำให้เราไม่ตกอยู่ภายใต้การเป็นทาสของ เอ่อสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องนะครับ มาดูด้วยการประการที่หนึ่งเรียนรู้จากชีวิตพระเยซูในการบังคับตนเองอย่างไรนะครับในเรื่องของผลพระวิญญาณนะครับพระเยซูนี่ทรงใช้การบังคับตนในเวลาที่เผชิญการทดลองจากมารนะครับในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่ หนึ่งถึงสอง ตอนต้นนะบอกครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปใช่ไหมครับ ในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาผจญ และพระองค์ก็ทรงอดพระกยาหาร ตลอด สี่สิบวันสี่สิบคืนใช่ไหมครับก็คือไม่ได้รับประทานอาหารเลยทั้งกลางวันและก็กลางคืนใช่ไหมครับ นะฮะมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สามส่วนผู้ประจนมาหาพระองค์ทูลว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหารเห็นไหมพระเยซูก็ถูกทดลองในเรื่องของ เอ่อเนื้อหนังใช่ไหมครับความต้องการอยากกินอยากอยู่อยากทำสิ่งต่างๆนะครับที่จริงการกินอาหารไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าเป็นไงครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มารเข้ามาทดลองนะครับหรือบางทีคนในโลกนี้ก็จะถูก จูงใจอยู่กับการกินการอยู่ใช่ไหมอย่างเดียวนะครับในโลกนี้จดจ่ออยู่กับการทำมาหากินอย่างเดียวจนกระทั่งกลายเป็นรูปเคารพใช่ไหมครับแล้วก็ทำทำให้ไม่สามารถติดตามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าได้เลยก็วนเวียนอยู่กับการทำมาหากินอย่างเดียวนะครับก็สุดท้ายก็ไม่ลำดับความสำคัญนะพระเยซูพูดในมัทธิวบทที่หกใช่ไหมครับพูดถึงว่า ท่านกระวนกระวายเรื่องอาหารท่านกระวนกระวายเรื่องเสื้อผ้าท่านกระวนกระวายเรื่องเกียรติหน้าตาศักดิ์ศรีใช่ไหมครับแต่พระเยซูบอกว่าพระองค์จะ เลี้ยงดูเราและพระเจ้าจะดูแลเราแต่เราไม่ได้ขี้เกียจแต่เราก็ ทำงานสุจริตทำงานในส่วนตัวเองดูแลตัวเองอย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าให้เราแสวงหาอาณาจักรพระเจ้าซึ่งโลกนี้เป็นโลกชั่วคราวเมื่อมนุษย์อาดัมคนแรกทำบาปดังนั้นสิ่งต่างๆจึงจะเสื่อมสลายแน่นอนนะครับไม่สามารถยั่งยืนแล้วก็พาเราไปสู่แผนการนิรันดร์ของพระเจ้าได้ดังนั้นแผนพระเยซูมาเพื่อจะปลดปล่อยเราออกจาก สภาพอาดัมคนเดิมเพื่อเราจะไปสู่ชีวิตนิรันดร์ตามแผนการดั้งเดิมของพระเจ้าอยู่แล้วในการร่วมครอบครองซึ่งเราจะไม่มีความจำกัดหรือต้องมานั่งจดจ่อเพียงแค่ทำมาหารับประทานเท่านั้นนะครับแต่พระเจ้าให้เราเห็นคุณค่าเรื่องอาณาจักรพระเจ้าซึ่งเป็นอนาคตที่เราจะไปถึงเพราะว่าวันหนึ่งโลกนี้ก็จะสลายไปไม่สามารถคงทนอยู่ได้เราจึงไม่ได้จดจ่ออยู่กับโลกนี้นะครับแต่เราเรามีเรากินเราทำสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม ดูแลตัวเองในขณะที่ยังอยู่ในโลกนี้อย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันเรารู้ว่า ไทม์ไลน์ชีวิตของคนในอนาคตยังไงเราก็ต้องไป สู่สภาพนิรันดร์กับพระเจ้าดังนั้นต้องจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญคืออาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาตั้งอยู่นะครับแล้วก็อาณาจักรสวรรค์สุดท้ายนะครับมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ฝ่ายพระองค์ตรัสต่อว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะ ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ก็คืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณใช่ไหมเรมาในแต่ละวันที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าพระวจนะพระเจ้าบอก พระคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์เป็นเรมานะครับที่จริงแล้วนะครับเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าจะพูดด้วยกับเราเป็นการส่วนตัว นอกจากการอ่านพระคัมภีร์อยู่แล้วนะครับซึ่งพระคัมภีร์ก็จะเป็นเหมือนกับเรมาในถ้อยคำบางเรื่องที่พระเจ้าจะตรัสด้วยนะครับที่พระเจ้าอยากจะพูดด้วยกับเรานั่นแหละจะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณแก่เราอย่างแท้จริงนะครับมัทธิวบทที่สี่ข้อที่หกแล้ว ทูลพระองค์ว่าถ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงกระโจนไปเถิดโจนลงไปเถิดเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทูตสวรรค์ของพระองค์จะรักษาท่านและเหล่าทูตสวรรค์ ของพระองค์จะประคองท่านไว้ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน พระเยซูก็ตอบโต้มารในเรื่องนี้คืออะไรครับตรงนี้ก็คือพระเยซูมารมาทดลองพระเยซูในเรื่องความหยิ่งใช่ไหมครับ บอกว่าถ้าเป็นผู้ที่เป็นบุตรพระเจ้าซึ่งจริงพระองค์อยู่ในสภาพบุตรมนุษย์ใช่ไหมแต่มารจะแย่ว่าท่านเป็นบุตรพระเจ้าแสดงความเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่มาเลยใช่ไหมครับท้าทายพระคัมภีร์ผิดบริบทด้วยซ้ำไปซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นบริบทที่พระเจ้าจะปกป้องเรานะครับเมื่อเราเจออุบัติเหตุเจอสิ่งต่างๆที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำสิ่งนั้นเราไม่ได้ตั้งใจไปฆ่าตัวตายแล้วก็จะมีทูตสวรรค์รองรับเท้าอะไรต่างๆเพราะพระเจ้าไม่ได้ให้เราทำอย่างนั้นนะครับไม่ได้ให้ทดลองพระคัมภีร์ข้อนี้พระเยซูจึงพูดกลับมาอย่างนี้ว่ามัทธิวบทที่สี่ข้อที่เจ็ดพระเยซูจึงตรัสต่อว่าพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านตรงนี้ก็คือพระเยซูก็เลยตอบโต้มาว่าอย่าทดลองพระคัมภีร์อย่าทดลองพระเจ้าพระเจ้าผิดที่ผิดทางนะครับซึ่งพระเจ้าไม่ให้เราทดลองพระเจ้าแต่ให้เราอยู่ภายใต้การเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าในทุกบริบทอย่างเหมาะสมแต่มารมันรู้พระคัมภีร์เห็นไหมครับสังเกตไหมครับมันอ้างพระคัมภีร์ข้อนั้นข้อนี้แต่มันอ้างผิดตอนนะครับแล้วก็ ถ้าเราไม่แยกแยะออกก็เป็นไงครับคิดว่านั่นคือพระเจ้าพูดด้วยนะครับที่จริงมารก็หยิบยื่นทำให้เรา หลงผิดไปนะครับมัทธิวบทที่สี่ ข้อสิบเอ็ดแล้วมารจึงละพระองค์ไปแล้วมีเหล่าทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์เห็นไหมครับพระเจ้าก็ทรงโปรดดูแลนะครับนี่ก็เป็นแบบอย่างของพระเยซูที่มีเป็นแบบอย่างในการบังคับตนเองให้อยู่ภายใต้ พระชนะของพระเจ้าใช่ไหมครับนะครับ ต่อมาประการที่สามนะครับพระเยซูทรงสงบนะครับพระเยซูทรงสงบและยอมรับความยากลำบากนะครับโดยไม่ปฏิเสธนะครับเห็นไหมบางครั้ง พระเยซูก็เผชิญกับ ความยากลำบากเหมือนกับเราทุกประการนะครับกิจการบทที่ แปดข้อสามสิบสองพระคัมภีร์ตอนที่ท่านอ่านอยู่นั้นคือ ข้อ ข้อเหล่านี้เขาได้นำท่านเหมือนอย่างนำแกะไปฆ่าและเหมือนลูกแกะนี้ อยู่ต่อหน้าตัดผู้ตัดขนของมันฉันใดท่านก็ไม่ปริปากของท่านเลยฉะนั้นนะครับตอนนี้พระเยซูกำลังพูดกับคนนาซาเรตใช่ไหมครับแต่เป็นไงครับ ซึ่ง พระเยซูเอ่อขอโทษนะครับกิจการบทที่แปดข้อสามสิบสองพระคัมภีร์ตอนที่ท่านอ่านอ๋อเป็นตอนตอนที่สเตเฟน พูดถึงพระเยซูนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ เป็นไงครับสเตเฟนบรรยายถึงพระเยซูว่าพระองค์เป็นเหมือนกับแกะ ที่ไม่ปริปากใช่ไหมครับที่ จะถูกนำไป ฆ่า นะฮะหรือตัดขนก็คือเป็นภาพที่เล็งถึงพระเยซู ถูกกลั่นแกล้งนะครับพระเยซูก็สงบใช่ไหมครับ ในขณะที่เจอเหตุการณ์ที่คนข่มเหงอยู่ นะครับพระเยซูยอมรับ ความเจ็บปวดอย่างกล้าหาญใช่ไหมครับมัทธิวยี่สิบหกข้อห้าสิบสาม ท่านคิดว่าเราจะขอพระบิดาของเรานะครับ ไม่ได้หรือที่จะให้ก็คือ ที่ประทานทูตสวรรค์มามาเป็นสิบกองซึ่งซึ่งมา ที่คุ้มครองพระเยซูไว้นี่ในภาพของพระองค์เป็นบุตรมนุษย์นี่ที่จริงพระเยซูสามารถที่จะเรียกทูตสวรรค์ มา <coughs> มาไม่ให้พวกเขาจับพระเยซูไปตรึงที่กางเขนก็ได้แต่พระเยซูยอมในทุกเหตุการณ์เพราะว่ารู้ว่าเป็นแผนการของพระเจ้าก็คือ คิดถึงพระคัมภีร์ที่บอกว่า จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางใช่ไหมครับนั้นบางทีพระเจ้ากำลังฝึกเราอยู่ใน หนทางที่มันขรุขระในชีวิตของเรานะครับพระเจ้าฝึกเราในความอดทนความอดกลั้น ความหวังใจใช่ไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่พระเยซู เผชิญพระองค์ก็เป็นแบบอย่างให้เราว่าในขณะที่ยังอยู่ในโลกนี้มันก็มีการต่อสู้ทั้งเนื้อหนังฝ่ายร่างกายและก็ฝ่ายวิญญาณนะครับเราจำเป็นจะต้องยอมรับรู้พระองค์เช่นเดียวกันบางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้เราเจอก็เพื่อจะฝึกเราเพื่อเราจะเรียนรู้ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับนั้นเรายังต้อง อดทนนะครับบากบั่นนะครับหมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อนะครับในพระธรรมฮีบรูสิบสองใช่ไหมครับนั่นก็คือ ที่พระเยซูอาจารย์เปาโลก็สอนเราว่าให้เราหมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อเพื่อเราจะโตขึ้น ต่อมาก็พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพูดถึงว่าพระเยซูอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ทรงสงบนิ่งแม้ปิลาตเองก็ยังประหลาดใจ ในมัทธิวยี่สิบเจ็ดข้อสิบสองถึงสิบสี่นะครับที่ ปิลาตก็ได้ ได้ซักถามใช่ไหมครับ ในข้อสิบสี่แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสตอบสักคำเดียว นะเจ้าเมืองนั้นก็จึงอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับก็คือพระเยซู ยอมรับในทุกเหตุการณ์เพราะว่าพระองค์รู้ว่าพระองค์จะต้องไปตายที่ไม้กางเขนและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับโรมสิบสองข้อสิบเก้าดูก่อนท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้าอย่าทำแก้แค้นอย่าทำการแก้แค้นแต่จงมอบการนั้นไว้ แด่พระเจ้าผู้ทรงลงพระอาชญาเพราะมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าองค์พระเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรานะครับเราเองจะตอบสนองนะพระเยซูพระเจ้าจะจัดการเองนะครับประการที่สี่นะครับแบบอย่างของพระเยซูในเรื่องการบังคับตนเองนะครับในเรื่องพระองค์ทำทุกอย่างให้สำเร็จแม้จะต้องทนทุกข์ พระองค์ทำทุกอย่างให้สำเร็จแม้จะต้องทนทุกข์ ในมาระโกสิบห้า ข้อยี่สิบสามบอกว่าแล้วเขาเอาเหล้าองุ่นระคนกับมดยอบให้พระองค์นะครับ เสวยแต่พระองค์ไม่รับนะครับก็คือเป็นไงครับพระเยซูรู้ว่าพระองค์จะยินดีรับความเจ็บปวดทุกอย่างนะครับก็คือการเอาเหล้าองุ่นให้นั่นก็คือเป็นภาพของการที่พระเยซูยินที่จริงพระองค์ไม่รับเพราะว่า พระองค์จะยินดีรับความเจ็บปวดทุกอย่างนะครับนะครับถ้ากินแล้วจะหายความเจ็บปวดแต่พระเยซูไม่รับนะครับนั่นคือภาพแบบนั้นนะครับประการที่สองการบังคับตนขององค์พระองค์เกิดจากอะไรนะครับมาดูด้วยกันนะครับการบังคับตนเองนี่ของพระเจ้าที่จะอยู่ในเราเนี่ยเป็นผลพระวิญญาณเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับประการที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือความรักต่อพระเจ้านะครับ นะจึงปรารถนาถวายเกียรติพระเจ้านะครับนั้นความรักพระเจ้าเนี่ยขับเคลื่อนตัวเราเหมือนอาจารย์เปาโลในพุทธสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบสี่บอกว่าเพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่เราจึงคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวงคนทั้งปวงจึงตายแล้วนั้นพระคัมภีร์จะบอกว่าเราจึงตายเพราะว่าตระหนักว่าพระเยซูรักเราครอบครองหัวใจของเราเราจึงตระหนักโอ้พระเยซูรักเรามากตายเพื่อเราเราจึงไม่ปรารถนาที่จะอยู่ภายใต้บาปอีกต่อไปแล้วก็ เราจึงคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อเราเราทั้งหลายจึงตายเหมือนกับพระเยซูเพื่อเราเองจะไม่ตกเป็นทาส ของบาปอีกต่อไปนะครับแต่จะกระทำสิ่งที่เป็นแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าเพื่อจะอยู่เพื่อคนทั้งปวงและผู้ที่รอคอยในการเสด็จกลับมาของพระเยซูใช่ไหมครับนะ สองจุดสอง นะครับทรงตายต่อตนเอง สิ่งที่ ทำให้เรา การบังคับตนเองจะเกิดขึ้นก็คือเราต้องตายต่อ ตนเองนะครับตายต่อเนื้อหนังความบาปก็คือเราต้องเชื่อว่าเราตายแล้ว เวลาเรารับเอาสิ่งนี้ก็คือเชื่อว่าเราตายแล้วร่วมกับพระเยซูที่กางเขนนะครับก็ไก่ทรงให้ความจริง นำหน้าความรู้สึกนะครับ เวลาการตายตัวเองก็คือให้ความจริงนำหน้าความรู้สึกนะครับอย่าเอาความรู้สึกนำหน้าความจริงเพราะว่าความรู้สึกมันก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมครับรู้สึกดีไม่ดีแต่ต้องเอาความจริงนำหน้าความรู้สึกไม่ใช่ว่าเรารู้สึกอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่หมายความว่าเอาความจริงคือหลักการของพระเจ้าเหมือนเปรียบเทียบหัวรถไฟกับตัว ตัวตัวตู้ รถไฟใช่ไหมตัวตู้รถไฟไม่มีแรงที่จะเคลื่อนตัวเองไปไหนแต่ว่า ตัวหัวรถจักรนั้นก็คือเปรียบเหมือนกับความจริงนะครับความจริงก็จะนำนำเราไปบนรางใช่ไหมรางก็คือหลักการพระเจ้านะครับความจริงก็คือวิ่งต้องวิ่งอยู่บนรางก็คือ หลักการของพระเจ้าที่คอยประกบชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็อยู่ในความจริงของพระเจ้าเป็นเหมือนกับหัวรถจักรนะครับเราบวกพระเจ้าแล้วก็ ตัวเชื่อมระหว่างตัวทุตู้กับตัวหัวรถจักรก็คือความเชื่อนะครับความรู้สึกต้องไปเชื่อมกับความ จริงนะครับอยู่เสมออยู่ภายใต้ความจริงของพระเจ้านะครับไม่จะทำให้เราไม่คิดเกินกว่าที่ควรจะคิดใช่ไหมครับเหมือนอาจารย์เปาโลบอกจงคิดใคร่ครวญในสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งใดที่ ควรแก่การสรรเสริญใช่ไหมครับก็คือนำความคิดของเราไปอยู่ภายใต้ความคิดแบบนี้คิดใคร่ครวญในสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญสิ่งใดที่ น่ารักสิ่งใดที่ทรงคุณให้เราใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้นะครับนั่นคือเอาความจริงนำหน้าความรู้สึกนะครับขอไข่นะครับการตายต่อตนเองคือเป็นยังไงอีกทรงยินดีมอบชีวิต ให้อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า พระเยซูก็เหมือนกันครับพระองค์ยินดีมอบชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าแม้ในการ เอ่อเจอการถูกทดลองเจอการถูกทดสอบเป็นไงครับยินดีเจอทุกอย่างเพื่อจะผ่านมาเลยปัญหามาเลย สถานการณ์ต่างๆก็ตาม พร้อมที่จะยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางนะครับแต่เราเองก็ไม่นำพาตัวเองท้าทายพระเจ้าว่าอ่าแน่ถ้าแน่จริงพระเจ้านำเราไปสู่การทดลองเลยไม่ใช่แต่ว่า โดยพระวิญญาณจะนำเราเองอย่างเหมาะสมและพระเจ้ารู้ว่าพระองค์จะไม่ให้การทดลองที่เกินกว่ากำลังที่เราจะทนได้หรือพระองค์จะมีทางหลีกหลีกเลี่ยงได้ด้วยดังนั้นเองพระเยซูไม่ให้เราไปท้าทายว่าโอ้ยงั้นการทดลองมาเลยนะครับแต่พระเยซูให้เราฝึก พร้อมฝึกตนเองที่จะเผชิญในทุกเหตุการณ์ถ้าพระเจ้าอนุญาตก็แปลว่าเราจะสามารถชนะได้และผ่านได้เราจึงต้องตัดสินใจเมื่อเราเจอการทดลองเราพร้อมที่จะผ่านเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราแน่นอนนะครับนะฮะ สองจุดสาม นะครับ ทรงยึดมั่นในเป้าหมายและทำจนสำเร็จนะครับแม้จะยากลำบาก นะครับทรงยึดมั่นในเป้าหมายและทำจนสำเร็จแม้จะยากลำบากนะครับนี่คือภาพของพระเยซูที่เป็นแบบอย่างในการควบคุมตนเองหรือบังคับตนเองได้ สองจุดสี่ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อตนเองนะครับและและต่อการทรงเรียกพระเยซูก็เป็นแบบอย่างในความสัตย์ซื่อทั้งต่อตนเองและก็การทรงเรียกนะครับพระเยซูตรัสในยอห์นบทที่สี่ข้อสามสิบสี่บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าอาหารของเราคือการกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จนะครับพระเยซูก็สัตย์ซื่อทำจนสำเร็จจริงๆนะครับเมื่อพระบิดามอบหมายพระองค์มาเพื่อจะหนึ่งพระราชกิจของพระเยซูมาเกิด สำแดงโดยการอัศจรรย์มาตายแล้วก็ฟื้นในที่สุดและพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์มอบสิทธิอำนาจให้กับเราพระเยซูก็ทำจนสำเร็จนะครับกิจการบทที่ยี่สิบก็ยี่สิบสี่แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตข้าพเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าหรือประเสริฐสำหรับตัวข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกันและทำการปรนนิบัติที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าคือที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระคุณของพระเจ้านั้นอาจารย์เปาโลก็เป็นแบบอย่างคนหนึ่งที่ สัตย์ซื่อนะครับนะฮะนี่ก็คือเอ่อ ตัวอย่างของการที่เป็นการบังคับตนวันนี้เราได้เรียนรู้อย่างนี้นะครับก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อนะครับในประการที่สามในเรื่องประโยชน์ของการบังคับตนเองครับ วันนี้เราก็เรียนรู้ในเรื่องความหมายของการรู้จักบังคับตนเองอย่างไรนะครับในเรื่องของผลพระวิญญาณนะครับให้เรา อธิษฐานเผื่อตัวเราดีไหมครับจิตใจของเราเองจะ มีผลผลพระวิญญาณด้านนี้ด้วยเช่นกันถูกพัฒนานะครับ อธิษฐานร่วมกันนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ดำรงพระชนอยู่ขอพระเจ้าช่วยเหลือให้ข้าพระองค์มีผลของพระวิญญาณก็คือทั้งเก้าประการและวันนี้ข้าพระองค์เรียนรู้ในเรื่องของผลวิญญาณการบังคับตนเองคือการมี self control รวบควบคุมอารมณ์ท่าทีความรู้สึกภายในได้ต่อเมื่อเราเรียนรู้ในการตายต่อเนื้อหนังตายต่อบาปและยอมให้พระเยซูครอบครองเราด้วยความรักขับเคลื่อนในจิตใจของเราจนกระทั่งเราตระหนักถึงพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าและเราไม่ได้อยู่เพื่อตนเองอีกต่อไปแต่อยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าที่สถิตอยู่ภายในเรากระทำพระราชกิจอยู่ภายในเราสร้างสอนข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวันเวลานาทีเพื่อข้าพระองค์ในการเผชิญทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์จะสามารถชนะและผ่านได้ขอพระเจ้าอวยพระพรและสถิตอยู่ด้วยกับเราในพระนามพระเยซูคริสต์และพี่น้องทุกคนขอพระเจ้าอวยพรนะครับผมเอเมน